สวัสดีครับผมอันนี้ก็อยู่กับช่อง Yuanyuan cardfright นะผมอันนี้เป็นคลิปแรกที่ลงนะอันนี้ก็จะมาจัด deck list ของเซรัสนะครับผมลายๆก็ใส่ตามนี้เลยครับผม เป็นลายๆตามนี้ครับผมเทคตัวนี้ก็ลงลง vanguard สามารถหักคุกได้ ตัวนี้เมื่อลง vanguard สามารถเอาของมือหนึ่งใบเข้าคุกได้ครับผม ส่วนเกียร์สาม counter blast สามารถขอ rear สองใบเข้าคุกได้แล้วก็ถ้ามีคุกหนึ่งใบจะได้บวกหมื่นถ้ามีคุกสามใบจะได้บวกได้นะครับผม ต่อไปนะครับผมเกียร์สี่นะครับผมเกียร์สี่ใส่เป็นเซรัสเพียวไลท์นะครับผมซึ่งเทคของมันก็คือ ใส่สี่โอเคแล้วก็ counter blast หนึ่งแล้วก็ soul blast เซรัสนะครับผม แล้วก็จากนั้นสามารถ call มือสอง soul สองแล้วก็ rear guard สองใบเข้าคุก แล้วก็ในแล้วก็ใน turn เรานะผมถ้าสมมติไอ unit แถวหน้าของเราเนี่ยจะบวกปัดห้าพันตามจำนวนคุกทุกๆสองใบถ้ามีสิบใบจะได้บวกคีแถวหน้าปัดคีนะครับผม ไปต่อไปครับผมเป็นเกียร์สามหมุนมาใส่สองใบ ตัวนี้บอกว่าถ้าสมมติ call จากความสามารถจะโดนจับ rest นะครับผมก็คือลุกก็คือโดนโดนนอนไปตาหนึ่ง เดี๋ยวเกมเขาได้นิดนึงนะผมตัวต่อไป เป็นตัวนี้ผมเกียร์สอง ใส่สองใบ บวกห้าพันบวกห้าพัน power บวกห้าพันแล้วก็ถ้ามีคุกสองใบ power บวกห้าพันแล้วก็ชิวบวกหมื่นเมื่อลงสนามเมื่อลง rear สามารถ soul blast แล้วก็ soul blast หนึ่งแล้วก็เข้าคุกแถวหน้าหนึ่งใบเข้าคุก ต่อไปเราจะใส่สีนะครับผม ตัวนี้ผมตัวนี้เป็นตัวที่เก่ง ใส่เมื่อตัวนี้ลง rear จะขอมือหนึ่งใบแล้วก็คู่แข่งจะได้จั่วมาหนึ่งใบ ก็เป็นการ์ดขอมือก็ดีอยู่ ไปต่อไปใส่ตัวนี้สองใบ นี้บอกถ้าสมมุติว่ามีมีคุกสองใบตัวนี้จะบวกห้าพันแล้วก็ เมื่อเมื่อ rear guard ของคู่แข่งที่อยู่ในคุกน่ะลงลง rear guard ไอ้พวกตัวที่ลง rear guard จากคุกเนี่ยจะลบห้าพันทุกใบ ผมถึงไม่ใช่ text once per turn แต่ต้องอยู่แถวหน้า ต่อไปใส่ Space Order ใส่สามครับผม Order อันนี้เขาบอกว่า soul blast สองเพื่อเล่นการ์ดใบนี้ครับผม ก็คือนำ rear guard แถวหลัง เข้าคุก ใส่ใบนี้มาทำไมเอ่อผมใส่ใบนี้มาเพราะว่าจะเอาไว้แก้ทางพวกแมกโนเลียกับ deck ของปาร์ตี้ออนนะผมที่มันชอบ call แถวหลังกัน เราจะทำอะไรมันไม่ค่อยได้เนอะแต่ว่าเรา เราก็ใช้ใบนี้แทนนะผมถ้าไม่ได้ก็ใช้ใบนี้แทน ต่อไปอันนี้ใส่ใบเดียวพอ อันนี้เอามากันเฉยๆครับผม ถ้าไม่เอามากันก็ต้นเกมก็เอามาทิ้งก็ได้ เป็นตัวนี้อย่างนี้ถ้าบอกถ้าเป็นเกียร์สี่ชิวจะบวกอีกหมื่นห้าก็เป็นชิวสองหมื่น โอเคต่อไปเป็น perfect guard นะครับผมเป็น perfect guard ไม่ต้องทิ้งมือแบบนี้สี่ใบ ถ้า ถ้าการ์ดก็คือถ้ามีสองใบต่ำกว่าก็คือไม่ต้องทิ้ง ไปต่อไปเป็นเกียร์หนึ่งสามใบครับผม เอ่อเกียร์หนึ่งสามใบใส่เป็นตัวนี้ครับผม เทคผมบอกว่าถ้า counter counter blast soul blast แล้วก็ rear หนึ่งใบเข้าคุกแล้วก็ได้จั่วหนึ่งถ้าเป็นถ้ามีสัถ้ามีคุกสามใบได้จั่วหนึ่งต่อไปก็ต่อไปก็คือใบคุกนะผมคุกเราจะใส่แค่ใบเดียว คุกใส่ใบเดียว ต่อไป น้องคนนี้นะผมใส่ น้องคนนี้ผมใส่สี่ใบ น้องคนนี้ใส่สี่นะครับผมเพราะว่า อ่าเราเมื่อลงสนามเอ๊ะถ้าสมมติถ้าสมมติ vanguard เนี่ยมีคำว่าเซราจะบวก ห้าพัน แล้วก็ตัวนี้จะกลายเป็น boost หมื่นสามพัน แล้วก็เทคตัวนี้บอกว่าเมื่อลง rear ถ้าสมมติถ้าสมมติว่ามีคุก ถ้าสมมติ call rear จากบนมือเท่านั้นนะ จะถ้าแล้วก็มีคุกสามใบจะได้ call ตัวเองแยกก็คือแยกล่างลงมาได้อีกตัว ก็เลยใส่สีนะครับผมพอเป็นตัว boost ไปต่อไปเป็น trigger ใส่โอเวอร์เทาหนึ่งใบครับผม แล้วก็ใส่เป็นดอดอหมื่นสองใบครับผม ต่อไปครับผมเป็น ฮิวสี่นะครับผม เป็นฮิวสี่ใบ แล้วก็ผมใส่ front สองหมื่นหนึ่งใบนะครับผม เพราะ deck นี้จริงๆคือเรามีเซรัสมาบวกแถวหน้าไงเพราะฉะนั้นก็เลยไม่ต้องใส่เยอะอะไรขนาดนั้น แล้วก็ใส่เป็น คีย์แปดนะครับผมใส่เป็นคีย์แปดนะโอเคสำหรับวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะผมนะใครอยากสอบถามเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็ทักมาได้เลยนะครับผมแค่นี้นะผมครับสวัสดีครับ